สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lord Easy กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่ในเกม Free Fire กันอย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม Free Fire นะครับมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับก็โค้ดนะ ฮะจะมีในส่วนของโค้ด
Chegou a hora,
skin ปืนแบบถาวรเลยนะครับผมแล้วก็โค้ดกระเป๋าครับแล้วก็จะมีในส่วนของโค้ดท่าทางกันด้วยนั่นเองทั้งหมดสามโค้ดนะฮะถ้าใครนะครับอยากได้โค้ดนี้นะครับก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยนะครับและก็อย่าลืมนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมถ้าดูคลิปนี้ไม่จบพี่ขอให้ไม่ได้โค้ดนะฮะโอเคนะฮะแต่ก่อนอื่นนะฮะก่อนเราจะแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดหนึ่งในคลิปนี้นะครับพี่มีการแจกเพชร
solta o som.
หนึ่งพันหกสิบ เพชรครับจำนวนสิบรางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในสองเป็นแพ็กเกจครับเป็นในสองของแพ็กเกจตัวละครนั่นเองนะครับเป็นสองอาโลกนะฮะตัวนี้เลยจำนวนสิบแพ็กเกจนะครับราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรครับต่อหนึ่งแพ็กเกจนั่นเองก็จะได้รับทุกอย่างของตัวละครนี้เลยนะครับได้ทั้งชุดนะฮะแล้วก็ตัวละครนั่นเองได้ครบเลยนะครับผมโอเคนะแล้วก็จะมีการแจกของเป็น skin ปืนเป็นแบบถาวรครับผมหนึ่งกระบอกครับสามารถเลือกรับได้เลยนะครับอยากได้กระบอกไหนนะฮะบอกพี่มานะครับพี่จะทำการจัดส่งไปให้นะครับผมได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น skin ปืนอันใหม่หรือว่าแบบเก่าแล้วแต่นะครับได้หมดเนาะนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการจะส่งของขวัญให้น้องๆนะครับที่คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ในคลิปนี้นั่นเองนะครับใครคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยพี่จะทำการจะส่งไปให้นะครับผมได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้ ไม่เป็นบัตรเป็นชื่อนะครับเราเป็นสองท่าทางนะครับเราเป็นสองชุดก็แล้วแต่นะครับ ได้หมดเนาะนะครับโอเคนะแล้วก็พี่มีกติกานะครับสี่ข้อนะครับกติกาข้อแรกกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองแล้วก็กติกาข้อที่สองกดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่สามครับคอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ เฟสบุ๊ค แล้วก็ ยู ไอ ดี ของตัวเองไว้นะครับง่ายๆนะครับผมแค่นี้เลยนะสำหรับกติกาสี่ข้อไม่ยากเลยนะครับ โอเคนะฮะถ้าอยากได้กันก็อย่าลืมตามตามกติกาที่พี่บอกไปด้วยนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับของรางวัลนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่พาดูโค้ดกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกนะครับเริ่มที่ skin ปืน skin ปืนนะครับเป็นสอง เอส เอ็ม จี นะฮะเป็น เอ็ม พี ที่ศูนย์ Flashing Splash บวก damage สองบวกอัตราการยิงหนึ่งลบระยะหนึ่งนะฮะโอเคแล้วก็จะมีสอง skin ปืนลูกซองนะครับเป็นสอง Apocalypse Red อันนี้เลยนะครับก็บวกอัตรายิงสองบวกความเร็ว reload หนึ่งแล้วก็ลบ magazine หนึ่งนั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะสอง skin ปืนเป็น skin ปืน EVO ทั้งคู่เลยก็มีส่วนของคอลเลกชันนะครับเป็นในส่วนของท่าทาง Baby Shark อันนี้เลยนะครับอ่านะเป็นท่าทาง Baby Shark นะครับแล้วก็จะมีเป็นในส่วนของกระเป๋าสะพายนะครับกระเป๋าสะพายเป็นในส่วนของกระเป๋าพี่หลามนะครับใบนี้เลยเนาะนะครับนี่เลยนะครับเป็นกระเป๋าพี่หลามใบนี้นะฮะอ่ะประมาณนี้นะครับผมสำหรับโค้ดของเราทั้งสามอย่างนะครับแต่ก่อนเราจะแจกโค้ดกันนะพี่ขอพาไปดูอัปเดตเกมก่อนกันแล้วกันว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับอย่างแรกเลยจะเป็นในส่วนของเปิดคลังซานต้าอันนี้นะครับนี่ อ่ะนี่เลยนะเป็นหมวกใหม่เนาะเป็นหมวกใหม่แล้วก็จะเป็นในส่วนของพวกอ่าอ่า อ่าผ้าปิดปากนะเออนะครับเป็นพวกผ้าปิดปากเนาะนะครับประมาณนี้นะฮะอ่ะโอเคนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเป็นกิจกรรมอ่าอะไรนะพี่ลืมแล้วนะครับเป็นกิจกรรมคอลเลกชันนะ Free Fire Collection เออนะครับเป็น Free Fire Collection อยู่ไหนเอ่ยหาไม่เจออ่าไม่มีหน้านี้หรอนี่เลยนะอยู่ตรงนี้นะเป็น Free Fire Collection นี่อ้าวหมวกเอากลับมาขายเฉยเฮ้ยอันนี้เป็นแพ็ค Exclusive ได้อะไรบ้างเป็นบัตร เอ็ม อาร์ ที ชุด Exclusive Line Free Fire แล้วก็เฮ้ยเป็นชุด Exclusive Line Free Fire เลยเหรอเฮ้ยเฟี้ยวบอกเลยจะเอาพี่จะเอาอันนี้แล้วก็อันนี้เป็นบัตร เอ็ม อาร์ ที Line Free Fire สุดเท่นะแล้วก็ได้หมวกถาวรได้กล่องคนหนึ่งแล้วก็กล่องพี่อยากซื้อเป็นอันเนี้ย สามพัน เพชรเลยเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวขอซื้อ สามพัน เพชรก่อนก็แล้วกันนะแต่ว่ามันต้องอืมชื่อบัญชีผู้ใช้งานตรงนี้มันต้องเปลี่ยนตรงนี้เนาะนะครับเออนะครับต้องแค่ไขข้อมูลก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวพี่ค่อยแอบไปซื้อก็แล้วกันนะครับโอเคนะแล้วก็จะมีสองเป็นกิจกรรมโครโนตรงนี้นะก็ยังอยู่เนาะนะครับนี่เลยนะก็มีโปรลีกซีซั่นสามนะฮะก็มีล่าตรงนี้นะครับแล้วก็มี Free Fire Collection แล้วก็ login ตรงนี้รับไปเลยสามวันนะครับแล้วก็เล่นสิบรับร้อยนะครับนี่แล้วก็มีแว่นนะฮะเติมเพชรนะครับแล้วก็มีโอ้โหหลายอย่างเลยเนาะนะครับบอกเลยว่าเด็ดๆทั้งนั้นนะครับแล้วก็มีชุดใหม่นะครับผมเป็นชุดอ่าเซตเป็นชุดเซตอะไรเนี่ยเป็นเซต Go Time Skipper นะครับอ่านะครับแล้วก็มีเซตผู้หญิงตรงนี้นะครับอ่านี่เลยนะเป็นน้องน้องอะไรนะน้องเซเลอร์อ่า Survival นะครับนี่บึ้มโอ้โหได้คาเดนะมีแล้วเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรอีกโอ้โหช่างมันนะครับ <laughs> ก็น่ารักดีนะครับผมโอเคแล้วก็มีอ่าเป็นไอวอลตรงนี้เนาะอันนี้ก็อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะครับแล้วก็ฮะจะมีในสองนี่ผ้าปิดปากเดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่าอ่าใช้หนึ่งร้อยห้าสิบเพชรเนาะคูณห้าโอเค let's go คึบเฮ้ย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 เยโดได้เท่าไหร่อ่ะได้ร้อยแปดสิบเลยทีเดียวโอเคอีกร้อยห้าสิบเพชรครับผมฮึบฮึบเฮ้ยได้ห้าสิบได้สองร้อยแปดสิบแล้วตอนนี้อ่ามันต้องสะสมครบแปดร้อยถึงจะแลกอันนั้นได้โอ้โหไปยาวไปครับผมเฮ้ยได้ห้าร้อยเลยเหรอเยโดเอ๊บเท่าไหร่โอ้ยโอ้โหได้น้อยมากรอบนี้ได้น้อยอ่ะลองสามสิบเพชรบ้างฮึบได้ยี่สิบปึ๊บคูณห้าไปหกร้อยโอ้โหเกลือจัดอีกครั้งหนึ่งอะชึบเจ็ดร้อยหกสิบแล้วโอเคนะสุ่มสามสิบเพชรทีนี้เจ็ดร้อยเจ็ดสิบนะครับหอฮึบโอ้โห อีกครั้งหนึ่งนะครับน่าจะได้ โอ้ยไม่ได้อีกเหรอ ยังไม่ได้อีกอ่ะโอเคนะครับได้แล้วนะเราก็จะแลกเป็นผ้าปิดปากอันใหม่เนาะนะครับแล้วก็จะมีเป็นหมวกนะหมวกนี้พี่ขอไม่แลกแล้วกันขอไม่เอานะขอผ่านนะครับนะขอไม่เอาเป็นติดตัวไว้แน่ดีนี่นะฮะแลกแล้วนะครับเป็นผ้าปิดปากอ่าปิดปากอะไรไม่รู้ <laughs> ช่างมันนะครับก็เรียกชื่อไม่ถูกนะเป็นผ้าปิดปากนี้เลยอ่า <laughs> เอาเป็นหมวกซานต้าเหรอ หน้ากากซานต้าเออนะครับต้องเรียกว่าหน้ากากซานต้าแล้วก็แพ็กเกจตรงนี้ก็สำหรับหน้ากากของเรามันจะเด้งไปอยู่ในกล่องจดหมายเนาะต้องออกเข้าเกมใหม่นะสักครู่นะครับทุกคน อ่ะนี่นะครับทุกคนของนะฮะก็จะมาอยู่ในกล่องจดหมายเราเลยนะครับนี่เลยนะฮะเป็นหน้ากากอ่าเรนเดียไรเดอร์นะครับกดรับไปนี่นะครับเดี๋ยวลองกดใช้ทันทีดิ ก็เฟี้ยวดีนะนะครับมันก็ เฟี้ยว ดีนะครับเนี่ย
Solta o som.
แต่ว่าไม่ค่อยสวยนะพี่ไม่ค่อยชอบนี่จิ๊บจิ๊บจิ๊บนะแต่ก็ได้อยู่นะฮะสำหรับอันนี้เนาะนะครับแต่ว่าไม่ค่อยแนะนำนะเพราะมันไม่ค่อยเฟี้ยวอ่ะนะครับพี่บอกเลยอันนี้เด็ดสุดนะนี่ที่ใส่อยู่เนี่ยเด็ดสุดแล้วแล้วก็ทรงผมนะทรงผมใหม่ไม่มีขายในเกมนะครับตอนนี้เป็นทรงผมเมฆทมิฬนะครับอ่านะครับโอ้โหชื่อทรงผมแบบโคตรเท่ แบบเฟี้ยวอ่ะนะครับชื่อทรงผมเฟี้ยวจัดนะครับ แล้วก็อย่างอื่นกิจกรรมมันไม่มีอะไรอัปเดตอีกนะนะครับเออครับแล้วก็เดี๋ยวพี่ขออัปเดตตรงนี้นิดหนึ่งนะครับในสองกิจกรรม Free Fire Collection ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่ซื้อให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับ Free Fire Collection นี่นะครับอ่ะโอเคนะครับสักครู่นะครับผม โอเคทุกคนนะฮะตอนนี้นะฮะพี่ก็เปลี่ยนในส่วนของที่อยู่แล้วเนาะเดี๋ยวเรามากดซื้อกันเลยดีกว่านะครับก็พี่ขอเป็นชุด Exclusive ดีกว่านะมันได้อะไรก็ไม่รู้ดินะครับ มันได้เป็นแพ็กเกจอันนี้ด้วยเหรอ พี่ไม่แน่ใจอ่ะ แต่ถ้าเป็นเซต Exclusive เป็นมีชุด เป็นบัตร เอ็ม ที Exclusive ปลาย Free Fire หรือว่าเอาอะไรเดีย พี่ไม่รู้ว่าพี่เลือกไม่ถูกอ่ะเพราะว่า ถ้านี้สามพันเพชรถ้าพี่ซื้อไปพี่ไม่แน่ใจว่ารายละเอียดมันมีอะไรกันบ้างนะครับเป็นกล่องตัวละครคูณหนึ่ง ก็มีได้ไอ้นี่ถาวรเนาะแล้วก็มีแถมฟรีอันนี้คูณหนึ่ง อ๋อแล้วก็ถ้าอันนี้เป็นกล่องสุ่มใช่ไหม อ่ะโอเคนะครับอ๋ออ๋อรู้แล้วนะครับซื้อสามพันเพชรดีกว่านะครับเลือกสินค้า นะครับนี่เลยนะฮะก็อันนี้ที่อยู่ <laughs> นะครับยังไม่ต้องมากันนะนะครับโอเคกดซื้อสินค้าไปเลยนะครับนี่ เรียบร้อย นะครับเรียบร้อยตอนนี้เราก็ซื้อสินค้าไปแล้วนะครับก็เราจะส่งสินค้านะครับผลิตสินค้าจะส่งสินค้าเรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวขอเข้าเกมใหม่นิดหนึ่งนะครับมันจะมาอยู่ในกล่องจดหมายของเราเนาะสำหรับของตรงนี้นะครับโอเคนะครับพี่ขอเข้าเกมใหม่สักครู่นะครับผม นี่นะครับทุกคนนะฮะมันก็จะมาอยู่ในกล่องจดหมายของเราเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับนี่เอ้ย ได้เป็นก๊อตจิอันนี้ด้วยแต่ว่ามีแล้วนะครับก็มีได้อันนี้ถาวรนะครับก็ถือว่าดีอยู่นะครับแล้วก็มีกล่องนะครับ นี่นะฮะได้เป็นก๊อตจิแล้วก็เป็นสัตว์เลี้ยงแรคคูนล็อกเก็ตแรคคูนตุ้ยนะฮะ <laughs> โอเคช่างมันนะครับแล้วก็ขอไปดูในส่วนของกล่องก่อน กล่องนะครับกล่องนี่เลยนะครับก็เป็นกล่องตัวละครเนาะมีตัวละครทุกตัวเลยนะครับอันนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะแต่ว่าเปิดได้นะครับ ไหมก็ใหญ่นี้มาอย่างละแปดอันเนาะก็ถือว่าดีอยู่ดีดีดีนะครับก็เฟี้ยวอยู่นะครับแล้วก็คู่หูคู่หูก็ถือว่าได้มาแล้วนะครับสำหรับล็อกคูณอันนี้นะก็กด level up ไปตึ๊ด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 เวลเจ็ดแล้วเวลเลเวลเจ็ดแล้ว นี่ โคตรเฟี้ยวนะครับแล้วก็สลับไปเป็นในส่วนของ เหี่ยวนะเป็นเหี่ยวดีกว่านะครับโอเคกดพาไปนะครับเห็นไหมน้องโคตรเท่นะครับเฟี้ยวจัดนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมเอา item code ด้านล่างคลิปไปเติมกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับ ผมจุ๊บจุ๊บ
Chegou a hora, solta o som.
ย่าโอ้โหหล่อเฟี้ยว ย่า